องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น สามารถที่จะแจ้งประเมินภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างย้อนหลังได้หรือไม่ สวัสดีครับคุณผู้ชม คลิปนี้นะครับเรามาพูดคุยในประเด็นของข้อหารือนะครับที่มีกรณีองค์การบริหารส่วนตำบลขอหารือไปยังกระทรวงมหาดไทยเกี่ยวกับเรื่องของการเก็บภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างย้อนหลังนะครับ ซึ่งในประเด็นนี้เนี่ยกระทรวงมหาดไทยได้มีหนังสือตอบข้อหารือเป็นหนังสือที่ หนึ่งสามแปดหนึ่งหนึ่ง ลงวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ เป็นการตอบข้อหารือไปยังจังหวัดเพชรบุรีนะครับ ในกรณีที่สองนะครับ ก็คือว่า กรณีองค์การบริหารส่วนตำบลหารือว่า อบต.เนี่ยสามารถแจ้งการประเมินภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างย้อนหลังได้หรือไม่นะครับ ซึ่งกรณีนี้กระทรวงมหาดไทยได้เคยตอบข้อหารือของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์และได้แจ้งเวียนให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกแห่งนะครับ ถือปฏิบัติเกี่ยวกับการหารือแนวทางปฏิบัติกรณีตรวจพบว่ามีเจ้าของทรัพย์สินที่อยู่ในข่ายจะต้องชำระภาษีแต่ว่ายังไม่ได้รับหนังสือแจ้งประเมินภาษีประจำปี พอศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ แล้วก็ปรากฏว่าล่วงเลยระยะเวลาการแจ้งประเมินภาษี และก็ชำระภาษีไปแล้วนะครับ จะมีแนวทางปฏิบัติอย่างไร ซึ่งสรุปได้ว่าพระราชบัญญัติภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง พอศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง มาตรา สี่สิบสี่ กำหนดให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแจ้งการประเมินภาษีภายในเดือนกุมภาพันธ์ และมาตรา สี่สิบหก กำหนดให้ผู้เสียภาษีชำระภาษีตามแบบแจ้งการประเมินภาษีภายในเดือนเมษายนของทุกปี ประกอบกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยได้เห็นชอบให้ขยายระยะเวลาการแจ้งประเมินภาษี จากเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และระยะเวลาการชำระภาษีจากเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นั้น ในกรณีมีเหตุจำเป็น ผู้บริหารท้องถิ่นก็อาจจะพิจารณาขยายระยะเวลาดำเนินการดังกล่าวเนี่ยออกไปได้อีกตามความจำเป็น ตามพระราชบัญญัติภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง พอศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง มาตรา สิบสี่ วรรคหนึ่ง แต่ไม่มีบทบัญญัติมาตราใดกำหนดให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมีอำนาจแจ้งการประเมินภาษีย้อนหลังได้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ไม่มีบทบัญญัติมาตราใดกำหนดให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมีอำนาจแจ้งการประเมินภาษีย้อนหลังได้นะครับ ดังนั้นโดยสรุปเนี่ย กรณีเทศบาลเมืองหัวหินตรวจพบว่ามีเจ้าของทรัพย์สินที่อยู่ในข่ายต้องชำระภาษี แต่ยังไม่ได้รับหนังสือแจ้งการประเมินภาษี ประจำปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และก็ล่วงเลยระยะเวลาการแจ้งประเมินภาษี และการชำระภาษีไปแล้ว เจ้าของทรัพย์สินรายดังกล่าวจึงไม่ต้องเสียภาษีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ และเทศบาลเมืองหัวหินไม่มีอำนาจแจ้งการประเมินภาษีย้อนหลังประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ให้แก่เจ้าของทรัพย์สินรายดังกล่าวได้ ดังนั้นนะครับ องค์การบริหารส่วนตำบลจึงไม่มีอำนาจแจ้งการประเมินภาษีย้อนหลังกับผู้ถือกรรมสิทธิ์ในโฉนดดังกล่าว เพราะฉะนั้นแจ้งประเมินภาษีเนี่ยปีต่อปีนะครับ ไม่สามารถแจ้งประเมินย้อนหลังไปปีที่ล่วงมาแล้วนะครับ ที่ผ่านมาแล้วเนี่ยแจ้งการประเมินย้อนหลังไม่ได้นะครับ